สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงจากทางเยอรมันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าสิ 6 โมงแล้วค่ะ อุ้ย ฟ้าหัวก็เปิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง หลังจากฝนตกมาเป็นติดต่อกันเป็นอาทิตย์กว่าเนาะค่ะ ฟ้าหัวก็เปิด แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ ฟ้าเปิดตอนแลงเนาะค่ะ ตอน 5 โมงสิ 6 โมงแลงเนาะค่ะ ฟ้าเปิดแล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ หลังจากฝนตกคือว่าล่ะค่ะ อุ้ย อุตวาในคาดว่ามื้ออื่นวันศุกร์วันเสาร์นี่อากาศสิดีถึง มื้ออื่นนี่น่าจะ 15 16 องศาเนาะค่ะ แต่ว่าวันเสาร์นี่น่าจะ 19 องศา พอได้พัก เพาะเบี้ยไว้ให้มันขึ้นแน่เนาะพี่น้อง มันหนาวแล้วก็มันฝนตกเนาะค่ะ นี่หัวก็แดดออก หัวก็ฟ้าเปิดพี่น้องเอ้ย นี่ยามมื้อแลงเนาะค่ะ คนก็กำลังเลิกงาน คนก็เลิกงานกลับบ้านกลับซองคือบ้านเฮาล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ ไปค่ะ เข้าครัวกันค่ะ ว่าเฮาสิได้หยังกินเนาะค่ะ วันนี้เราหุงข้าวสวยนะคะ หุงข้าวเจ้ากับหุงข้าวสวยเนาะค่ะ เฮาสิเฮ็ดเมนู แถมแถมแถม ปลาอะไรเอ่ย <laughs> อันนี้คือปลาจาระเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง ได้มาจากร้านเอเชีย เขาเอามาลงใหม่ค่ะ ร้านคนจีนล่ะค่ะ ไปเห็นวันพฤหัส เขาอัดแข็งมาก็ เอ้ย ปลาจาระเม็ดตัวนี้ บ่ได้กินโดนแล้วนะคะพี่น้อง ตัวหนึ่งก็บ่แพงดอกค่ะ เขาสั่งเนาะค่ะ ตัวหนึ่งก็ 3 ออยกว่าค่ะพี่น้อง 3 ออยกว่าก็เลยเอามาสองตัวเนาะค่ะ เพราะว่าลูกเต้ากินนำค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอามาทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ควักไส้ควักหยังออกเลยค่ะ มันจะบ่คาวค่ะ ควักไส้ออกแล้วก็มาบั้งบั้งบั้ง แล้วก็ล้างน้ำเกลือเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะนี่ เดี๋ยวเราสิไปทำซอสเนาะค่ะ ทำซอสปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว แล้วก็สิตำแจ่ว แจ่วเปรี้ยวนะ แจ่วเปรี้ยวพริกสดนะคะ กินนำนะคะ กินกับข้าวเจ้านะจ๊ะพี่น้องนี่แหละ บ่ได้กินโดนตั้งแต่มาอยู่เยอรมันนี่หัวก็เห็นค่ะ มีแต่ปลาหมู่อื่นเนาะค่ะ วันนี้ร้านเอเชียคนจีนก็มา โอ้ ปลาจาระเม็ด เอาไปนึ่งซีอิ๊วมันก็น่าคืออยากเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือผักที่เฮาสิใส่เนาะค่ะ มีอันตั้งโอค่ะ นี่ผักตั้งโอคือผักไอ้ขึ้นฉ่ายนี่แหละค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะนี่ ต้นหอมซอยเนาะ เฮ็ดเรียบร้อยค่ะ ซอยไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นขิงค่ะ ขิงขาวนี่แหละ ขิงใหญ่เฮานี่แหละ ซอยไว้ถ้าโรยหน้าเนาะค่ะ ไปเตรียมน้ำซอสเตรียมนึ่งกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เฮาสินึ่งใส่อันเตาแก๊สน้อยนี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ เตรียมถาดไปแล้วค่ะ เตรียมถาดที่ใส่ปลาค่ะ นี่เอาฮองสิแล้วก็ใส่น้ำเนาะค่ะ ใส่น้ำแล้วก็เอาปลาใส่ในนี่แล้วก็นึ่ง แล้วก็ปิดฝาสิเนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมซอสซีอิ๊วกันเลยเนาะค่ะ สินึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ มาปรุงน้ำซีอิ๊วกันเลยค่ะ สิไปนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ขั้นแรกเฮาใส่พริกไทยก่อนเนาะค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอันเด็กน้อยกินนำย้านเขาเผ็ดเนาะค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ เพราะว่าเจเดนบ่ค่อยมักพริกไทยปานใดเนาะค่ะ นี่น้ำตาลค่ะ นิดหน่อยเนาะค่ะ ชูรสค่ะ ซีอิ๊วดำจักหน่อยเด้อค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยค่ะ เพื่อความหอมเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรเฮ็ดแบบบ้านๆเด้อค่ะ <laughs> สูตรแบบเฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆนะคะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ตามปริมาณปลาเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แตะซิมเบิ่งค่ะ อันนี้คือซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ อย่าใส่หลายเด้อค่ะ เพราะมันเลี่ยนค่ะ กะเอาค่ะพี่น้อง แล้วก็สิใส่เกลือจักหน่อยเนาะจ้ะ สิใส่เกลือ เกลือนิดหน่อย เพราะว่าเฮาสิตำน้ำจิ้มแจ่วส้มนะคะพี่น้อง เติมน้ำลงไปจักหน่อยค่ะ กะเอาปริมาณเนาะค่ะ มันท่วมตัวปลาแหละค่ะพี่น้อง แตะเบิ่งก่อน จาง ใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลอีก น้ำตาลอีก แล้วก็ใส่ฝาเขียวนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ เพิ่มความหอม นี่ โอเคค่ะ นี่เฮาใส่น้ำประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะเนี่ย กะเอาค่ะ คันน้ำแห้งก็จะค่อยเติมเอาเนาะค่ะ อันนี้คือตัวปลาจาระเม็ดค่ะ ตัวปลาจาระเม็ด อันนี้คือขิงเนาะค่ะ ขิงขาวนี่แหละค่ะ ขิงขาวอิงเวอร์นี่แหละ ยัดใส่ท้องมันนำเนาะค่ะนี่ เพื่อบ่ให้คาวเนาะค่ะ ยัดใส่ท้องนี่ค่ะ ทั้งสองตัวเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาทางพี้ ยัดใส่ท้องเพิ่มความหอมอีกนะคะพี่น้อง เออ นี่ นี่เนาะจ้ะ บัดสิสุกเฮาจั่งค่อยเอาผักขึ้นฉ่าย แล้วก็ขิงที่เหลือนี่โรยหน้าเลยนะคะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เอาง่ายๆ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนค่ะพี่น้อง บัดนี้เอาน้ำซีอิ๊ว น้ำซีอิ๊วที่เฮาปรุงนี่ราดลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ อู้ นี่ ท่วมๆ นี่มันแซ่บ <laughs> ติดเตาค่ะ ติดเตาแล้วเนาะค่ะ นี่ใส่เป็นเตาแก๊สน้อยเนาะค่ะ สะดวกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ เมนูนี้ ปิดฝา ถ้ามาเบิ่งตอนเดือดตอนสุกเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือแจ่วส้มเนาะค่ะ แจ่วส้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละค่ะพี่น้อง ตำไว้ถ้ากินกับปลาเนาะค่ะ กับปลานึ่งซีอิ๊วตำเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ หอมแซ่บ กินกับข้าวเจ้า มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง คือสิสุกแล้วล่ะค่ะ อู้ย จะแซ่บขนาดเลยค่ะ หอมค่ะขนาดพี่น้อง หอมซีอิ๊ว หอมขิงเนาะค่ะ บัดนี้เฮาสิใส่ตบท้ายนี่ เฮาสิใส่ขิงโรยหน้าเนาะค่ะ ขิงซอยค่ะ ขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายต้นหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ย หอมทะลุจอบ่ค่ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเลยค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นำเด้อค่ะ ปลาจะละเม็ดนึ่งซีอิ๊วเนาะค่ะ วันนี้ปิดฝาไว้ให้ผักยุบค่ะ ให้หอมแล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผักยุบแล้วค่ะพี่น้องนี่ ผักยุบแล้วก็ปิดเตาเลยเนาะค่ะนี่ สุกแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจ้ะพี่น้อง วันนี้ให้เด็กน้อยกินก่อนเนาะค่ะ เด็กๆ กินก่อน นั่นหนูชิมก่อนนะลูกนะ นี่
ไม่ชิม คนนี้สินะคะ
<laughs> เอาลองชิมดูแล้ว อร่อยไหมนี่ เจเดนกินก่อน เจเดนชิมก่อนหมู่ เป็นไงลูก
อร่อย
อร่อยไหมครับ เดี๋ยวพี่ไปกับมากินนะเฮีย ให้คนหน่อยกินก่อนค่ะ คนหน่อยสิได้ไปเฮ็ดการบงการบ้านได้ เขาไปหลับไปนอนแล้วค่ะพี่น้อง มื้ออื่นไปโรงเรียนนะคะ
ครับ
เนี่ย
โกโมโตลาดโกโมมามา
นี่ อีกคำนะลูก อร่อยไหม อันนี้รสชาติเป็นยังไง ซอส น้ำซอสเป็นยังไง พูดภาษาไทย น้ำซอสเป็นยังไง
อร่อย
เค็มหวาน
เค็ม
<laughs> เค็มหวาน เปรี้ยวๆ เค็มของซีอิ๊วเหรอลูก หืม เหมือนโซวีมากิเหรอ
ครับ
เหมือนไหม ใกล้เคียงไหม
มัน อันนี้มันมักนี่อ่ะ มันเป็นซอส
เป็นซอสเหมือนมากิ เออ โซยา อร่อยไหมลูก โอเคค่ะพี่น้อง เสคนหน่อยกินต่อเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ละค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นำด้วยนะคะ ลูกกินเสร็จปะเนี่ยพี่น้อง เห็นน้ำซอสมันเหลือเนาะค่ะ เอาน้ำซีอิ๊วปลาล่ะค่ะ มาใส่แล้วก็สิต้มผักลงไปนี่ค่ะ แม่เป็นคนมักกินผักเนาะค่ะ แล้วลูกแล้วเต้าบัดนี้แม่ก็ต้มผักลงไปนำค่ะ กับเห็ดค่ะ นี่ ปิดฝาค่ะ ผักกับเห็ดเนาะค่ะ เพราะว่าตำแจ่วอันนี้ไว้นะคะ พอได้จิ้มได้จ้ำนะจ๊ะพี่น้อง แล้วลูกแล้วเต้ากินข้าวแลงแล้ว บัดนี้ก็เหลือแต่แม่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ให้ลูกให้เต้าแล้วก่อนเนาะค่ะ